มาแล้วมาแล้ว มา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  กินอาหารสุดฟินกับยายจ้า กาแฟร้อนๆเห็นปะค่ะ โอ้ยมันกินกาแฟร้อนๆจ้ะพี่น้องจ้า วันหยุดสบายสบายก็อยากทำอะไรสบายหน่อยนะโอ้ยน้องแมวก็จะกินด้วยติลูก สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะสุขุสุขคนพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมา กินอาหารเช้าโอ้ยดอกไม้ข่อยพี่น้องเอ้ย ปลูกเพิ่นหลายปีแล้วดินี่ มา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  ไม่รอรีรออะไรแล้วค่ะมามามาโอ้หอมหอมกาแฟ อร่อยชื่นใจ กับวันหยุดเนาะ มาจ้าน้องๆจ้า มากินอาหารเช้ากับ ยายดาวค่ะ มากินอาหารเช้ากับพี่ดาวนะ วันนี้ก็จะมี ขนมปังว่าจะทำขนมปังปิ้งเนาะ ขนมปังก็ไม่ได้ไปซื้อก็ได้แต่ขนมปังกรอบมา ใส่ชีสสดนะคะชีสสด ยายชอบชอบ กินในแนว healthy หน่อย แล้วก็มีแฮมค่ะมีแฮม แล้วก็อันนี้ ม่วงๆนี่คือกะหล่ำม่วงดองนะคะแล้วก็มะเขือเทศและไข่ดาว2 ฟอง <laughs> มันฟินที่สุดก็คือไข่ดาววันนี้แหละ ทำไข่ดาว แบบฟินฟิน ลุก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  I'm very hungry now. Look at that. Come my friend, come. My friend, come, come, come eating with me. อยากจะกินแบบผ่อนคลายหน่อยเนาะวันนี้เนาะ ดูบรรยากาศข้างนอกไป แมงวันมันก็ได้กลิ่นอาหารของคนไทยมันก็เข้ามาเข้ามาเนี่ย สีจ้าหน่อยเนาะ ยายก็จะได้กูดไทม์สักหน่อย เดี๋ยวรูดม่านเข้าก่อน ไม่ใช่ม่านรูดนะคะม่านรูดต้องไปที่อื่น ยายรูดม่านก่อนนะจ๊ะมันแดดส่องฝน สิเป็นแนวใดมันสิเห็นบ่ มันสิเห็นกล้องบ่ อย่ารำคาญกันเด้อ อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อ นั่งกินด้วยกัน ก็ยังชั่วหน่อยเนาะ ไม่ต้องไปดูมันหรอกวิวข้างนอกแสบตา ขาวขาว ขาวมาก กินอาหารเช้า ก็จะฉลองตัวเองสักหน่อย เพราะว่าสั่งกล้องไป สั่งโทรศัพท์เครื่องใหม่ไปวันนี้ เห็นบอกว่าสินค้าจะมาวันนี้เนาะ ลูกชายสั่งให้ เนยสด ดีต่อสุขภาพ อาหารวันนี้ออกในแนว healthy หน่อย ถ้าจะให้ healthy ที่สุดก็คือตัดขนมปังออกอีกแผ่นหนึ่ง ที่แรกยายว่ายายจะกินแค่ ที่แรกยายว่าจะกิน3แผ่นแหละ มันเยอะไป ไม่เคยกินหมดสักที3แผ่น เนยมันเลื่อนต้องตัดกับ กะหล่ำดอง แตงดอง ไม่ได้ซื้อ เปลี่ยนอย่างอื่นมั่ง แตงดองรู้สึกจะประจำบ้านตลอด มะเขือเทศสดวิตามินเยอะ วิตามินเอ วิตามินซี วิตามินเยอะมาก มองไม่เห็นอะไร ยายก็อยากเห็นข้างนอกนะ ชมดอกไม้ ชมต้นผักตัวเองหน่อย ยายก็อยากใช้ชีวิตอะไรดีๆมั่ง ช่วงหยุดพักร้อน อาทิตย์หน้ายายก็เริ่มงานละ ไม่อยากทำหรอก แต่มันก็จำเป็น คนไทยอยู่นี่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องทำงาน ทำงานจนแก่ เดี๋ยวยายดูก่อนว่าจะถึงไหน ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ไม่ได้กำหนดว่าจะทำอีกกี่ปีกี่ปี มันเบื่อ เราอายุมากแล้วเราต้องมา ผวากับนาฬิกาแต่ละวัน ถึงเวลาก็อยากพักผ่อนมั่ง แฟนก็เกษียณแล้ว แฟนก็อยากไปอยู่เมืองไทยเมืองไทยแล้วล่ะ สงสารแก ไหนแกก็ดูแต่ ทีวีเกี่ยวกับเมืองไทยแกอยากไป สงสารคุณสาค่ะ